เล็บคุดก็งามเลยเนี่ย อืม เล็บคุด เล็บคุดชอบฝน เล็บคุด เล็บคุดว่าจะไปทำทอดมันไม่ได้ทำสักที มะม่วงเรา มะม่วงเขาเรากินได้ <laughs> เขาล้ำมาบ้านเราใช่ไหมอืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอามะม่วงบ้านนี้จะเป็นค่อนข้างแบบไม่ค่อยอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยว แต่ว่าดูผลให้เด็กเรียนรู้สวยเนาะชอบมันห้อยยาวๆดิ สวยดีจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะพี่จง อันเนี้ยกินได้พี่จงนี่ อันเนี้ย อันเนี้ย มะม่วงหาวเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโหโห เมื่อก่อนย่าทำคลิปใหม่ๆย่าก็มาถ่ายอยู่แถวนี้แหละ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่กินอย่างมากก็เม็ดสองเม็ด มันเปรี้ยวมันฝาดอันลูกดำๆนะ ลูกดำๆมันฝาดนะ เออ มันฝาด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 นี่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  ลูกนี้ห้อยต่ำเนี่ยนี่ นี่เลย ดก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 พอประมาณ ปกตินู่นนู่นนู่นข้างในนู่นเอาไม่ถึงนะมันเป็นหนามอ่ะเนี่ย เนี่ยหนามมันหนาเนี่ยหนามมันแข็งด้วยนะ เออเรามีแต่มะม่วงหาวมะนาวโห แต่ไอ้ต้นเนี่ยจะต้องฟันทิ้งให้หมด อืมวานก็ลืมบอกลูกเขาให้บอกคนตัดหญ้าให้ตัดไปด้วย เพราะว่าหญ้ากินไม่ได้อันเนี้ยพยายามจะให้คน ที่นี่เขากินเขาก็ไม่กิน นี่หม่อนหม่อนหม่อน หม่อนขยายขยายกิ่งใหญ่แล้ว มีลูกไหมนะหม่อนเอ้ยไม่มีเลย รอบนี้ไม่มีลูกเลย อืม ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร <laughs> ดองเป็นยาเลยใช่ไหมมะม่วงหาวหน้าหน้าดองนะ อืมอืม แต่ย่าไม่ค่อยได้เข้ามาบ้านนี้ไง เออนานๆมาทีก็ให้แม่บ้านเขาเก็บให้ อืมบางทีมันเป็นหนามเขาก็เก็บยากอ่ะต้นกล้วยนั่นนี่ก็โดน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 เบียดไปแล้ว มันไม่มีที่เนี่ย มันต้องหักอันนี้ออก ต้องหักไอ้ไอ้ไอ้คณะชายาออกไป นี่ คณะชายาออกไป นี่นี่คือต้นกล้วยกล้วยไข่นะเนี่ย ต้นกล้วยไข่เหลือแค่ลำเดียวลำต้นเดียว เออ ตายละ เออไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เขาตัดออก นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยจ้า มามาดู มาดูบานชื่นเขาเรียกอะไรนะชวนชมไม่บานชื่นเฉยเลย <laughs> ชวนชมชวนชมแดงแจ๋เลยแดงแดงแดงได้มาแค่นี้ผักหวาน ไม่กล้ากินเยอะวันนี้ปวดท้องอืม นี่ค่ะกล้วยไม้เอาไม่ชื่นชมกล้วยไม้ซะหน่อย <laughs> กล้วยไม้ชื่นชมซะหน่อย ชื่นชมเขาหน่อย มะลิช่วงนี้ไม่ออกเลยจ้าเพราะย่าไม่ค่อยได้มาใส่ปุ๋ยให้เขา ปกติจะมาใส่ปุ๋ยให้ โอ้เล็บคุดอันนี้เหลืองอ่อยหมดแล้ว มันร้อนไงอื มันร้อนไงแล้วเราก็ไม่ได้มาดู เนาะ <laughs> ชวนชมสีสวยนะชวนชมชวนชม ชวนชมชวนชมชวนชม ชวนชมอันนี้เป็นแบบมันมันแปลกด้วยนะดูสิ มันแบบมันหืมทะลุทะลวง ทะลุทะลวงโผล่ขึ้นมาให้ได้ หาที่ให้ได้ <laughs> เออ สีสวยสดดีค่ะ สดชื่นสดชื่น นี่ดอกตุ่มๆก็มี อืม ชมสวนชื่นตาชื่นใจ นะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะคะชบาก็มีหนุ่นๆชบาชบา เอ้ชบาชบาชบา เดี๋ยวไปดูดอกกุหลาบมีอยู่ดอกนึง <laughs> เราอุตส่าห์ออกกับเขาดอกกุหลาบ เดี๋ยวไปดูดอกกุหลาบกันเพื่อนๆไป ไปดูกุหลาบไปดูกุหลาบ ไปซื้อเข้ามาตอนนั้นต้นละสี่สิบบาท ก็ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขา อืม อ๋อเปลี่ยนแล้วแหละ เปลี่ยนแล้วแหละลืม เปลี่ยนแล้วแหละ เออ นี่ กุหลาบหนูจ้า กุหลาบหนู กุหลาบหนูดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆย่าไม่ค่อยได้เข้ามาบ้านเป็นอยู่คอนโดซะ ส่วนใหญ่ แต่ว่าลำต้นเขาแข็งแรงนะ อืม ไม่มีดอกตูมเลย เออ มีแต่ดอกบานน่าจะบานไปหลายรอบแล้วแหละ เออเนาะ ให้ให้แม่บ้านเขาช่วยดูให้ บางทีเขาก็ถ่ายไปให้ดู บางทีเขาก็ถ่ายไม่นิ่ง เราก็ว่าจะเล่นช็อตเล่นเฉิดซะหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเอ้ยนี่นี่ชวนชมอีกต้นหนึ่ง เต้า เต้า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  เวลาเขาอยู่ในกล้องอ่ะเขาจะสวยนะ สวยกล้วยไม้ขาวก็สวย อันเนี้ยสีมันสด สีมันสดดี อืม ชวนชมสีสด สีสดจ้า สีสดสด สีสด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  สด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 อ่ะเรา